สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ ห้า มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้ก็จะพามารู้จักกับตัว แม็ก ล้อนะครับ ล้อของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ ขนาด สองจุดสอง นะครับ เพราะว่ายังไม่เคยรีวิวล้อ สองจุดสอง เลย เพราะว่า เอ่อ ไม่ได้ซื้อมาเก็บไว้ ไม่ได้ซื้อไว้สต็อกนะครับ แต่ว่าอันนี้ลองซื้อมาดู เพราะว่ามีคนถามมาหลายคนเหมือนกัน แล้วก็เลย ลองซื้อดู อันนี้ก็เลือกเลือกเลือกมโนเลือกมาเองนะครับ ว่าอันนี้มันน่าจะสวยนะครับ ขนาด สองจุดสอง ล้อ สองจุดสอง นะครับ ดูแล้วมันก็สวยดีนะครับ อันนี้เป็น ล้อของ ลิขสิทธิ์ของบริษัท Raceline นะครับ Raceline จะอยู่ในอเมริกานะครับ บริษัทนี้ก็ตั้งมา ยี่สิบ ปีแล้วโดยประมาณนะครับ ก็เขาเขาเขาก็ทำน็อต เอ้ยทำล้อเนี่ยสำหรับตัว พวกรถต่างๆ รถ ยู ที วี รถ เอ ที วี รถ ออฟโรด รถ เอส ยู วี อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีพวกล้อ พวกรถถนนเนี่ยก็ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าหลักๆเนี่ย ก็จะเป็นล้อของพวกรถ ออฟโรด เป็นหลักนะครับ อยู่ที่อเมริกานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ในตัวล้อเนี่ยมีอะไรให้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า ในกล่องนี้ ล้อมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มันก็เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับ ก็มาแบบนี้นะครับ แพ็คมาแบบนี้ ล้อเต็มๆก็หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ด้านหลังนะครับ ก็เป็น หกเหลี่ยมนะครับ สิบสอง มิลนะครับ ก็สวยดีนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Raceline นะ ตรงนี้นะครับ โลโก้ Raceline ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ตัว ในล้อเนี่ย มีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็เป็นล้อแม็กอลูนะครับ เป็นแม็กสี่ชิ้นนะครับ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้นนะครับ ก็มันจะติดมาแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือหน้าของมันนะครับ แล้วก็มีน็อตนะครับ มีน็อตมาให้อย่างแบบนี้มีสองขนาดนะครับ น็อตสองขนาด ก็คือ เอ็ม สามคูณแปดนะครับ ก็ เอ็ม สองจุดห้า คูณแปด นะครับ อันนี้คือ เอ็ม สองจุดห้า คูณแปด มีมาให้หกตัวนะครับ ล้อละหกตัว แล้วก็ เอ็ม สาม นะครับ อันนี้คือนี่คือ เอ็ม สาม คูณหก นะครับ มีมาให้ทั้งหมดก็ สิบหก นะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สี่ สิบหก ตัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตัวนี้มีมาให้จะเป็นตัวไข เพราะว่าน็อตเนี่ยมันจะเป็นหัว หัวหกเหลี่ยมนะครับ เป็นหัวพิเศษ ใส่แล้วมันจะเหมือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวหกเหลี่ยมเบอร์ สองจุดห้า นะครับ ก็สวมข้างนี้อันหนึ่ง หลังจากนั้นก็ใช้ไขได้เลยนะครับ นี้ ก็เดี๋ยวมาดูว่าแล้วก็มีสติกเกอร์ให้ด้วยสติกเกอร์ Raceline นะครับ แปะที่รถนะครับ เป็นไซส์ขนาดที่แบบว่าแปะรถกำลังสวยเลยนะครับ อันนี้สเกลมากนะครับ เป็นลิขสิทธิ์นะครับ Raceline นะครับ ก็คือตัวเนี้ย ตัวน็อตตัว เอ็ม สองจุดห้า คูณแปด ตัวเนี้ยเนี่ยที่มีมาหกตัวหกรูเนี่ย ก็จะยึดตัวนี้อยู่ ข้างหลังนะครับ ตัวนี้นี่ยึดตัวนี้อยู่ อันนี้เราแกะมาแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะยึดยางเนี่ย ตัวน็อตที่ใช้ยึดกับยางเนี่ยก็คือ ตัวพวกนี้แหละครับ พวกนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาไขก็ไขหลายตัวหน่อยนะครับ ก็สนุกกับการไขนะครับ ในเวลาใส่ยางเนี่ย ก็ต้องไขน็อตทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ รอบๆนี้เลย โดยใช้เครื่องมือของเขานะครับ ห้ามหายนะครับ เครื่องมือ เครื่องมือก็เป็นตัวไอตัวบล็อกนะครับนี่ตัวบล็อกเนี่ยหายไม่ได้นะครับ เพราะว่าใช้เครื่องมืออย่างอื่นไขไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราล็อกเนี่ยก็ล็อกอย่างนี้ปั๊บตัวกลางนี่ก็เราไม่ต้องแกะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ผมแกะแยกมาให้ดูว่ามันมันมามีความเป็นมายังไงนะครับ ก็อย่างนี้ใส่ข้างนี้ปุ๊บแล้วคราวนี้ก็ยึดนี้ยึดฝาเข้าไปเดี๋ยวเราจะลองใส่คร่าวๆให้ดูนะครับ ก็พอวันนี้ถอดแล้วเมื่อกี้ถอดมาแล้ว ก็เอาตัวนี้นะครับ ตัวกลางเนี่ย อันนี้ก็ใส่ใส่ตัวนี้ก่อน ตัวเฮกเล็กเฮกนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ ใส่อันนี้นะครับ หลังจากนั้นก็สมมุติใส่ยางเข้าไปก็เอานี้ใส่เข้าไปในยางนะครับแล้วก็ อันนี้บีบ บีบขอบยางตัวนี้ก็คือมันจะล็อกกับขอบยางนะครับ สองฝั่งเนี่ย ยางยางก็จะอยู่ด้านตรงกลางในในนี้นะฮะ เนี่ยในนี้ เป็นล้อ beadlock นะครับ แล้วก็เราจะเล็งก่อนนะครับ พอเล็งแล้วก็ คราวนี้ก็ใส่เลย ตัวนี้ก็ใส่ได้สองทั้งสองด้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไขเสร็จแล้วมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ไขให้ดูคร่าวๆว่าหน้าตามันเสร็จปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ นี้เลย สวยงาม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวล้อ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ สองจุดสอง นะครับ ลิขสิทธิ์ Raceline นะครับ รหัสมันก็คือ Z ขีดนะครับ ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ นะครับของ อาร์ ซี โฟร์ ก็เป็นล้อ beadlock นะครับ ในกล่องหนึ่งก็จะมีสี่ล้อนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตาม ชมเราเสมอๆนะครับของเราก็จะมี ช่อง YouTube ให้ให้ชมนะครับแล้วก็ Facebook นะครับแล้วก็ตัว Instagram นะครับแล้วก็ตัวเว็บเว็บไซต์นะครับ สี่อย่างสี่ช่องทางเนี่ยใช้ชื่อเดียวกันก็คือ RC Scale Thailand นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับถ้าเกิดว่า ใครอยากจะให้รีวิวอะไรตัวไหนเนี่ยก็แจ้งมาได้นะครับ แจ้งมาใน ไลน์ เอช ดี Alien ก็ได้นะครับหรือว่า เอ่อ inbox มาในเพจหรือว่าแจ้งไว้ในตรงหน้าเพจก็ได้นะครับ ก็จะได้เอามา รีวิวกันให้ดูนะครับว่า สินค้าแบบไหนยังไง มีรายละเอียดยังไงนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับในการแต่งรถนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ